ฉันคือผู้ครอบครองพลังระดับเทพและพลังปีศาจจากขุมนรกตอนที่ แปดสิบสอง นายท่าน
แมลงแห่งกาลเวลาซุนชิวต้นกำเนิด ชื่อเล่นเสี่ยวฉานคุณสมบัติเนตรแห่งกาลเวลา ใช้ลูกแมลงสิบตัวสามารถมองเห็นอนาคตสามวินาที และสามารถเพิ่มขึ้นได้ตามลำดับสูงสุดสิบปี พรสวรรค์แมลงย่อยซุนชิวขั้นต้น ย้อนเวลากลับระดับห้าทวนกระแสกาลเวลาระดับห้า เส้นทางแห่งการวิวัฒนาการแมลงกาลเวลาซุนชิวขั้นต้น คู่เงาแสงท่องกาลเวลาระดับห้าต้นกำเนิดแห่งกาลเวลาระดับห้า
เยี่ยมสำเร็จปลดล็อกช่องพรสวรรค์ได้แล้ว แมลงย่อยซุนชิวไม่มีอะไรพิเศษ ขยายพันธุ์ชั่วโมงละหนึ่งตัวใช้เป็นตัวสำรองในการต่อสู้ประจำวัน ส่วนพรสวรรค์อีกสองอย่าง
ย้อนเวลากลับใช้แมลงย่อยซุนชิวหนึ่งล้านตัว สามารถย้อนเวลากลับไปหนึ่งนาทีก่อนหน้าในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรปัจจุบันได้ หมายเหตุความสามารถนี้มีผลสะท้อนกลับขึ้นอยู่กับจำนวนและระดับของสิ่งมีชีวิตในรัศมีปัจจุบัน ทวนกระแสกาลเวลาใช้อายุขัยปัจจุบันของ host สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเข้าสู่แม่น้ำแห่งกาลเวลาและกลับไปยังจุดใดจุดหนึ่งในต้นน้ำ หากมีจุดยึดเหนี่ยวเวลาสามารถกำหนดกาลเวลาได้ หากไม่มีจะเป็นการสุ่มย้อนกลับไปแทน หมายเหตุความสามารถนี้ใช้พลังงานต้นกำเนิดของแมลงอย่างมหาศาลห้ามใช้บ่อยครั้งเด็ดขาด
สองความสามารถนี้ถือว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก แต่ข้อเสียมันก็ชัดเจนมากเหมือนกัน ถึงขั้นต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน ย้อนเวลากลับครั้งหนึ่งต้องใช้แมลงซุนชิวหนึ่งล้านตัว ถ้าให้เสี่ยวฉานขยายพันธุ์ด้วยตัวเองต้องใช้เวลาประมาณถึงหนึ่งร้อยกว่าปี ส่วนกระแสแห่งกาลเวลานี่ยิ่งแล้วใหญ่ ต้องใช้ชีวิตของฉันโดยตรง มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะเอาชีวิตของตัวเองเข้าไปเสี่ยง ต่อให้ในอนาคตฉันจะเลเวลสูงมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้น มีอายุขัยมากขึ้นมากกว่านี้ ฉันก็จะไม่มีวันใช้มันเด็ดขาด อีกอย่างทวนกระแสกาลเวลานี่มันก็ส่งผลเสียต่อเซียวชานเป็นอย่างมาก เธอบอบบางถึงขนาดนี้ ฉันจะปล่อยให้เธอทรมานแบบนั้นได้ยังไงกัน นายท่าน นายท่านดูเหมือนกำลังเหม่อลอย นายท่านกำลังคิดถึงเรื่องอะไรอยู่หรือเจ้าคะ ก็คิดถึงเธอไงล่ะ เซียวชานที่แสนจะน่ารัก <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าว นี่ฉันพูดอะไรผิดไปงั้นเหรอ คือ คือ คือว่า น นายท่าน เสี่ยวจิวกำลังหลับอยู่ เอิม ลำบากเธออีกแล้วนะ ที่ต้องคอยดูแล ท่านต้นไม้ครับ ผลไม้สีรุ้งนั่นคือผลที่ท่านสร้างมาจากบรรพบุรุษของเผ่ายมโลกสินะครับ โว้วครั้งนี้ไม่ต้องรดน้ำด้วยวิญญาณก็สามารถสุกเองได้เลยงั้นเหรอ ท่านพ่อครับ เฮ้อ เสี่ยวเจีย ท่านพ่อครับ ก่อนหน้านี้คุณพ่อสัญญาแล้วนะว่าจะให้ผมไปโรงเรียน คุณพ่อยังจำได้ไหมครับ เอิม คือว่าดูเหมือนว่าฉันจะเคยให้สัญญาไว้จริงๆนั่นแหละ เอิม ได้สิได้สิ ถ้าเธออยากเข้าโรงเรียนไหนก็สามารถไปได้เลยนะ แค่บอกชื่อของฉันก็พอแล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับคุณพ่อ ถ้าอย่างนั้นผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ ลาก่อนนะครับคุณพ่อ เฮ้อไอ้เจ้าเด็กคนนี้เนี่ยนะ มีความคิดไม่เหมือนกับคนอื่นเลยสักนิด เอาเถอะถึงยังไงซะ ลูกหลานก็ย่อมมีทางเดินเป็นของตัวเอง ขี้เกียจจะไปสนใจอะไรแล้ว เรื่องสำคัญต้องมาก่อน
คุณได้เปิดใช้งานผลไม้ฟังก์ชันสีรุ้งได้รับไอเทมพิเศษเจดีแสงแห่งจักรวาล เจดีแสงแห่งจักรวาลคำอธิบายสมบัติประเภทกาลเวลาสามารถกำหนดตำแหน่งวางได้ตามต้องการในฐานะเจ้าของเจดีคุณสามารถกำหนดกฎการเข้ากฎการทดสอบกฎอัตราเร่งเวลาและกฎอื่นๆอีกมากมายนอกจากนี้คุณยังสามารถสร้างร่างแยกในเจดีแสงแห่งจักรวาลเพื่อทำการทดสอบแทนคุณได้และผลลัพธ์ทั้งหมดจะถูกโอนย้ายมาที่คุณเท่านั้นหมายเหตุการใช้เวลาในเจดีจะไม่ส่งผลกระทบต่ออายุขัยของผู้ใช้ โดยจะยึดตามเวลาภายนอกเจดีเป็นหลัก หมายเหตุหากเสียชีวิตในเจดีสามารถเกิดใหม่ได้ตามต้องการแต่ความเจ็บปวดทางจิตใจมันจะเสมือนจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอโปรดระมัดระวังด้วย
โอ้โอ้โอ้โห นี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว ทุกเผ่าพันธุ์กำลังเคลื่อนไหว นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันและก็ต้าเซียต้องการหรอกงั้นหรอ เอาล่ะ ต้องรีบไปบอกท่านอาจารย์กับทุกคนก่อน ให้พวกเขาหาตำแหน่งที่ตั้ง แล้วก็ลองดูผลลัพธ์นี่ เอ๊ะจริงด้วย ท่านต้นไม้ ท่านต้นไม้ ท่านต้องจับตาดูผมอยู่แน่ๆใช่ไหมล่ะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น และทำไมทุกครั้งมันถึงได้ให้ของที่ฉันต้องการที่สุดมาตลอดเลยกันล่ะ ท่านต้นไม้ครับ ทำไมท่านถึงได้น่ารักขนาดนี้ ขอผมกอดทีนะครับ กอดทีนะครับ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ ท่านต้นไม้ ทำไมถึงได้เอากิ่งมาตรงนี้กันล่ะครับ นี่ท่านกำลังรังเกียจผมงั้นเหรอ อาจารย์ ท่านต้นไม้ ท่านนี่ช่างเป็นคนที่ไร้เยื่อใยกันเหลือเกิน ภายในเมืองปีศาจของตระกูลเจ ฮ่าเมื่อลองคำนวณดูแล้ว เวลาไม่พอจริงๆนั่นแหละ อีกแค่สามเดือนผนึกแห่งสวรรค์จะเปิดถึงระดับสิบแล้ว ทุกเผ่าพันธุ์ในถ้ำใต้พิภพจะต้องร่วมมือกันโจมตีต้าเซี่ยของพวกเราอย่างแน่นอน และพวกเราจะรับมือไว้ได้ยังไงกัน น่าเสียดายที่ความสามารถของฉันสามารถใช้ได้เพียงแค่ในอาณาเขตต้าเซี่ยเท่านั้น ถ้าหากว่าฉันมีโอกาสได้นอนต่ออีกสักสองสามร้อยปี ไม่แน่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้ ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะ วิธีอะไรกัน แมลงก้าวปีกแปดหมื่นล้านตัวของเสี่ยวเฉินงั้นเหรอ ถึงแม้ว่ามันจะสามารถสังหารระดับสิบได้ก็จริง แต่อย่าลืมสิว่าในถ้ำใต้พิภพมันมียอดฝีมือระดับสิบมากมายกว่าหนึ่งคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนางมายาแมลงก็ยังหลับไหลอยู่ไม่สามารถใช้ก้าวอเวจีได้ ไม่ใช่ แล้วมันคืออะไรกันล่ะ หลังจากผนึกแห่งสวรรค์เปิดออกแหล่งกำเนิดเทพแห่งคุนหลุนก็จะออกผล นั่นก็คือผลไม้ต้นกำเนิดเทพสิบลูก เมื่อกินแล้วจะสามารถเลื่อนขั้นเป็นระดับสิบได้ ไม่ได้นะ ไม่ได้เด็ดขาด การกินผลไม้ต้นกำเนิดเทพจะหมายถึงการตัดอนาคตของตัวเอง ตลอดชีวิตจะหยุดอยู่ที่ระดับสิบเท่านั้น แบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการดื่มยาพิษแก้กระหาย อนาคตของตาเซียจะเป็นยังไงกันล่ะ ไม่ทันแล้ว พวกเราไม่มีทางเลือก ถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วก็ตาเสียแม้แต่ตอนนี้ก็ยังเอาตัวไม่รอด ถ้าเวลานั้นมาถึงฉันจะกินมันเพื่อเลื่อนขั้นแล้วใช้รูปแบบค่ายกลทหาร ฉันน่าจะสามารถพอรับมือได้ประมาณสิบคน อืม นับฉันด้วยคนหนึ่ง วันเย่ สำหรับเธอมันไม่เหมือนกันเธอแค่หลับก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ เธอคือไพ่ตายสุดท้ายของต้าเซีย อย่าคิดตัดอนาคตของตัวเองเลยนะ ขอเชิญผู้ไร้เทียมทานทั้งสามไปยังฐานทัพหลักเขตเจียงหนานทันทีด้วย หืม มีเรื่องอะไรกัน ลูกศิษย์ตัวน้อยเจียงเฉินของฉันได้นำของที่สามารถต่อชีวิตให้กับต้าเซียออกมาได้ เอ๊ะ นี่นี่ก็คือ ท่านผู้ไร้เทียมทานทั้งสามท่านผู้เฒ่ากูได้เข้าไปทดสอบในเจดีย์แล้วให้ผมได้แนะนำให้พวกท่านฟังก็แล้วกันนะครับเจดีย์นี้มีชื่อว่าเจดีย์แห่งแสงจักรวาลสร้างขึ้นโดยเจิ้นไหหวังเจียงเฉิน หลังจากที่ได้เข้าไปในเจดีย์นี้แล้วพวกท่านสามารถเลือกรูปแบบการทดสอบที่เหมาะสมตามระดับของตนเองได้ เช่นระดับต่ำกว่าหกสามารถเลือกโหมดล่ามอนสเตอร์เพื่อรับค่าประสบการณ์และเลื่อนระดับ ส่วนระดับหกขึ้นไปสามารถเลือกโหมดรู้แจ้งเพื่อทำความเข้าใจกับอาชีพของตนเองและเลื่อนระดับด้วยวิธีนี้ นอกจากนี้ยังมีโหมดสังหารโหมดต่อสู้และโหมดอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงฟังก์ชันพื้นฐานผมจะไม่ลงรายละเอียดทีละอย่างก็แล้วกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเจดีย์นี้สามารถเร่งเวลาได้และไม่ส่งผลกระทบต่ออายุขัยของผู้ที่เข้าไป อัตราเร่งพื้นฐานในเจดีย์ก็คือหนึ่งร้อยเท่าไม่ส่งผลกระทบต่อการไหลของเวลาภายนอก และถ้าใช้มันแบบเข้มข้นอัตราเร่งจะสูงขึ้นได้อีก อะไรนะนี่มันหมายความว่าสามวันบนโลกมนุษย์ก็เท่ากับหนึ่งปีในเจดีย์งั้นเหรอ นี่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 มัน ถ้าใช้กับคนจำนวนน้อยเวลาจะสามารถเร่งได้หลายร้อยเท่าหรือว่าอาจจะถึงพันเท่า เยี่ยมตาเสียของพวกเรารอดแล้ว แล้วเสี่ยวเฉินล่ะตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่ข้างในเจดีย์แล้วครับ พวกเราไปกันเถอะ ข้างในนี้ ที่นี่มันคือยอดเจดีย์งั้นเหรอ สวยจังเลยแฮะ สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เอ๊ะเจียงเฉิน ครับ ผมเองครับ ตอนนี้ชาก็ชงเสร็จแล้ว ขอเชิญทุกท่านนั่งก่อนนะครับ ไอ้เจ้าน้องบ้า นี่นายคือเจ้าของเจดีย์แสงแห่งจักรวาลนี่งั้นเหรอ ถูกต้องแล้วครับ <laughs> เสี่ยวเฉิน เจดีย์แสงแห่งจักรวาลนี่มันจะได้ผลสำหรับระดับเก้าอย่างพวกเราไหม ได้ผลแน่นอนครับ แต่การเลื่อนขั้นจากระดับเก้าไปเป็นระดับสิบจะต้องรวบรวมแก่นเทพ หลังจากเข้าไปในเจดีย์แล้ว พวกท่านสามารถเลือกโหมดบันไดสู่สวรรค์ได้ โหมดนี้จะมีบันไดอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดขั้น หลังจากปีนถึงยอด แก่นเทพก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วล่ะครับ ท่านลุงจี ครั้งที่แล้วผมไปที่เมืองปีศาจของท่าน และขโมยสูบเทพโบราณของท่านไปจนหมด ครั้งนี้ถือว่าเป็นการชดเชยก็แล้วกันนะครับ ได้สิไอเด็กอวดดี ฉันจะเข้าไปทดสอบเดี๋ยวนี้ล่ะ ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นก็ได้ อย่างน้อยก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องอัตราเร่งเวลาก่อนสิครับ ถ้าหากเราจำกัดจำนวนผู้เข้าเจดีย์แล้วใช้ความสามารถทั้งหมดเพื่อเร่งยอดฝีมือระดับเก้า ถ้าทำแบบนั้นก็จะสามารถเร่งยอดฝีมือระดับเก้าสิบคนได้ถึงพันเท่า หนึ่งวันภายนอกเท่ากับสามปีภายในเจดีย์ อัตราเร่งเท่ากันยังสามารถใช้กับยอดฝีมือระดับเก้า สี่คน ระดับแปด แปดคน ระดับเจ็ดสิบสองคนได้ หมายความว่าภายในระยะเวลาแค่สามเดือน เราสามารถมีเวลาเพิ่มขึ้นเจดีย์ถึงสามร้อยปี เยี่ยม สามร้อยปีแบบนี้ มันทำให้ฉันสามารถนอนจนถึงวันสิ้นโลกได้เลยนะเนี่ย ไปไปทุกคนเร็วเข้า รีบไปทดสอบกันเดี๋ยวนี้เลยเถอะ หลังจากนั้นสามวันต่อมา เจดีย์แสงแห่งจักรวาลนี่มันดีจริงๆ ไม่ได้รบกวนการใช้ชีวิตของฉันเลยแม้แต่น้อย แค่สร้างร่างแยกเอาไว้ในเจดีย์ไว้ล่ามอนเตอร์ก็สามารถ up level ได้แล้ว ถึงแม้ว่าฉันจะมีสามอาชีพเทพ แต่เพียงใช้เวลาเพียงแค่สามวันก็ใกล้จะเลื่อนขั้นเป็นระดับสี่ได้
การทดสอบระดับสี่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากทำภารกิจเปลี่ยนอาชีพได้สำเร็จ ระดับของคุณจะสามารถเพิ่มขึ้นต่อไปได้ การเปลี่ยนอาชีพมีดังนี้
เยี่ยม กำลังจะบ่นถึงมันก็มาเลยฮะ <laughs> ตัวบักอย่างฉัน ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะต้องทำภารกิจให้เสร็จสิ้น แต่สำหรับฉันมันไม่ใช่ ท่านต้นไม้ผู้แสนดีของฉันเมื่อคืนก็เตรียมการ์ดยกเว้นภารกิจให้กับฉันแล้ว เอาล่ะ การ์ดยกเว้นภารกิจ up level โดยตรง
ระบบเจ้าแห่งแมลง คุณได้ทำภารกิจระดับสี่ได้สำเร็จ สามารถสุ่มนางพญาแมลงได้ ต้องการสุ่มหรือไม่
เยี่ยม แม่แมลงตัวที่สี่มาแล้ว ซุ่ม